สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผม เจอกันอีก หนึ่งเช้านะครับสำหรับวันนี้
ลองใส่ดูครับค่อยขยับออกครับ
ที่แก่งบางระจันครับผม ตอนนี้ก็ แขกชุดแรกของวันนี้นะฮะกำลังจะลงเรือครับผม วันนี้ก็เงียบๆครับผมก็วันนี้ยังไม่มีแขกมาชุดแรกฮะ อากาศหนาวนะครับ ก็ นะครับท่าลงเรือฮะ ผมแล้วก็จะมีไกด์ สองท่านนะครับพาไปครับผมวันนี้ เกือบจะเป็นไกด์ลากับ อันนี้บรรยากาศนะครับผมตอนนี้แขกกำลังเตรียมจะลงเรือนะฮะ ครับตอนนี้ก็รอแขกสักครู่นะฮะ แล้ววันนี้เราก็จะไปดูผีเสื้อนะครับผม แต่ผมไม่ได้ไปด้วยนะครับ จะมีผีเสื้อ ช่วงนี้อากาศกำลังดีนะร้อนหน่อยผีเสื้อก็น่าจะหลายครับผม เดี๋ยววันนี้แล้วครับแก่งระจัน
เดี๋ยว
ทางนี้ก็เรือนะฮะ
วัดไปฝั่งนั้น
ครับขอบคุณที่มาอุดหนุนบ้านหนองไม้นาครับผม ครับผมครับตอนนี้ก็ท่านกำลังลงเรือนะฮะ
คนถามนี่นั่งหน้าเลยครับ เดี๋ยวให้ท้ายลงก่อน
นี่ลงนี่นะครับ ลงนะครับ
ครับตอนนี้เราก็จะล่องลำน้ำเข็กดูธรรมชาติผีเสื้อ
นั่งนะ
ของเราเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับ อุดหนุนหน่อยนะฮะ ช่วงนี้โควิดแย่หน่อย
เหยียดขาก็ได้
เอาขาเหยียดไปเลยครับ
พาดบนเลยก็ได้
ถ้าผู้หญิงนั่งโน่นเลยครับตรงหน้านั่นครับ
นั่นก็
เขานั่งกลางเรือ
กลางๆขยับ
ขยับมาอีก
กลางๆครับ ขยับ
ครับขยับกลางๆฮะ
โอเคครับซ้ายลงเลยครับซ้ายลงก่อนครับ
อันนั้น
ค่ะนี่ลง
นั่งลงเดี๋ยวนี่ลงนี่ครับเดี๋ยวลงตรงนั้นก่อน
ครับผมท่านต่อไปแล้วครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเอาลงก่อน
วางมือนะครับ
ลองมือนะครับ ครับผม
โอเคครับผม ขากลับแวะให้อาหารปลาด้วยนะครับ
ผมหัวเข้าพ่อ เอาไปซื้อเราเหรอ
แขกเยอะ ครับตอนนี้กำลังไป ล่องลำน้ำเข็กนะฮะทางขวามือเรานี่จะเป็นจังหวัดพิษณุโลกนะครับซ้ายมือเป็นอุทยานแห่งชาติเขาค้อเพชรบูรณ์เราครับผม โอเคครับวันนี้เรือกำลังล่องไปนะฮะ เอาละครับชุดแรกวันนี้ ผมนี่คือแก่งบางระจันวันนี้นะฮะ อากาศสวยมากครับผม มอมเองเอาอีกแล้วนะมอมเอ้ย มอมมอมมอม หมดทุกเขาได้ขาประจำ เขาเป็นขาประจำนี่ไปแล้ว มาด้วยไง เขาคุ้นกันแล้วครับเขาไม่ว่าแล้วเขาคุ้นกันแล้วครับ นี่บรรยากาศ กว้างๆ ของแก่งบางระจันเช้าวันนี้สดใสมาก บ้านหนองไม้นายังมีเรื่องเล่าเยอะครับประวัติของหนองไม้นาเดี๋ยวผมจะค้น ประวัติหนองไม้นาเก่าๆ สมัยขอคอมั่งสมัยผมมาอยู่ตั้งแต่ปี26เล่าให้ฟังนะฮะ เดี๋ยวดูคลิปไปเรื่อยๆติดตามไปเรื่อยๆครับผม ทางเข้า ครับผมเป็นมีความสุขฮะทำแล้วมีความสุข ผมไม่ได้หวังอะไรครับผมหวังมีความสุขขอให้มีคนผู้ชมผมก็มีความสุข คนเรามีชีวิตต้องการคือความสุขครับผม เงินทองไม่สำคัญเท่าไหร่ฮะความสุขสำคัญที่สุด นะฮะจำฮะ ความสุขเราความสำคัญที่สุด ได้ทำงานสิ่งที่เรารักมันจะเพลินนะท่านผู้ชมเพลินมากเลย เห็นคลิปแล้วก็จะเพิ่งเบื่อนะครับ FC ทุกท่านนะฮะ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เพราะเราก็เห็นน้องใหม่ใน YouTube นะฮะก็เลยยังนึกอะไรไม่ออกครับผมก็ค่อยๆทำไปเรื่อยครับผมทำแล้วมีความสุขครับผม ผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะหวังให้มีคนดูผมก็ ชื่นใจแล้วฮะมันจะมีกำลังใจไปหาคลิปแปลกๆในป่าในดง ที่ไปนอนในป่าแปลกๆอะไรประมาณนี้นะฮะ หาพวกของป่าอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่พวกสัตว์นะครับ พวกพืชผลไม้ในป่าในดง มาให้ท่านผู้ชมสู่สายตานะฮะผมพยายามทำสิ่งดีๆออกมาเสนอแต่ก็ขอเวลาหน่อยครับผม ผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะตายครับผมทำไปเรื่อยๆ นี่ก็บรรยากาศของแก่งบางระจันทางเข้านะฮะ ลูกน้องก็เจ้าเก่าครับผมไม่นะอ๋อทำธุระส่วนตัวนิดหน่อยเจ้ามอมอ่ะไปเร็ว ฮะวันไหนทิ้งไม่ได้ฮะเลี้ยงแล้วรักเลยฮะทิ้งไม่ได้ นี่ฮะ ไม่มีใครดูแลด้วยครับผมโสด ไม่มีใครดูให้ฮะ สงสารต้องเลี้ยงไว้10 กว่าปีแล้วครับ โอ้โหเจ้าแดกตามมาแล้วฮะนู่นฮะเมื่อเช้าไม่ได้มาด้วยวิ่งรับกันแล้วมาแดกมา ฮะพ่อบอกแล้วว่าตาบอกแล้วว่า เรียกแล้วไม่มานี่ฮะ น่าเป็นไงเป็นไงมา ไหนตาดูสิโอ้โหฮะ โอ้เหนื่อยเหนื่อยเลย เหนื่อยเหนื่อย